ข้อที่ หนึ่ง ให้เราฝึกจินตนาการว่าเราเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว ไม่ใช่เทรดเดอร์ที่พยายามที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ให้เราฝึกคิดแบบนี้ไปเลยนะครับ ให้เราก้าวข้าม step เลยว่าเรานะครับเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นเทรดเดอร์ที่เป็นมีความเป็นมืออาชีพ มีวินัยอย่างสูง อ่าแล้วก็เป็นเทรดเดอร์ที่สามารถที่จะสั่งอารมณ์ของตัวเอง และเป็นเจ้านายในอารมณ์ของตัวเองได้นะครับ ให้เราฝึกคิดแบบนั้น ให้เราคิดว่าเราเป็นคนที่สามารถที่จะทำกำไรได้ เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว มีกำไรโดยเฉลี่ยทุกปีทุกปีเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับ ให้เราฝึกคิดแบบนั้น ดีกว่าที่เรามานั่งคิดเราจะพยายามเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งแบบนั้นมันจะยากกว่า ให้เราคิดแบบว่าเป็นคนที่สำเร็จไปแล้วเลย ในข้อที่สองนะครับ การที่เราฝึกคิดว่าเราเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรานึกถึงกระบวนการเทรดที่ถูกต้องตามมานะครับ มันจะทำให้เราคิดถึงกระบวนการเทรดว่าไอคนที่เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเนี่ยคิดอย่างไรและทำอย่างไรนะครับ มีวินัยในการดำเนินชีวิตอย่างไร จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้คล้ายๆกับเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จไปแล้วเลย หรือเป็นแบบเดียวกับเขาไปเลยนะครับจึงนำมาสู่ในข้อที่ สอง ว่ามันจะทำให้เรารู้สึกให้ความสำคัญกับการควบคุมความเสี่ยงเป็นอันดับต้นๆนะครับ เป็นอันดับแรกเลย โดยความเสี่ยงนี้นะครับเขาจะเสี่ยงกันไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองคนเดียวนะ อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ confirm มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณริชาร์ดเดนนิสนะครับ คุณเอ็ดเซโกตาหรือว่าเจสซี่ลิเวอร์มอร์นะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับที่เป็นเทรดเดอร์ทุกๆคนในโลกเนี่ยล้วน confirm เป็นเสียงเดียวกันว่าเทรดไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อการเทรดเท่านั้น แล้วมันจะทำให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จในการเทรด Forex ในการลงทุนนี้ได้จริงๆ อย่างยั่งยืน ในข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือการเล่นเฉพาะ time frame ที่ใหญ่ๆ เท่านั้นนะครับ เล่นเทรด time frame ที่ใหญ่ๆ อย่างน้อยนะครับ คือ สี่ ชั่วโมงขึ้นไป แล้วใช้กลยุทธ์การวาง pending order เท่านั้น การวาง pending order เท่านั้น เอากลยุทธ์อะไรก็ได้นะครับ มาใช้ในการเล่นแบบ pending order เท่านั้น นั่นก็คือการวาง buy limit sell limit buy stop sell stop นะครับ คุณหากลยุทธ์อะไรมาก็ได้นะครับ ที่วาง pending order เท่านั้น แล้ว set stop loss ที พี เอาไว้ล่วงหน้าเลย แล้วทำงานแค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วชีวิตการเทรดของเพื่อนๆจะสนุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นจากการที่ไม่เครียด แล้วสามารถทำซ้ำได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วนะครับ หลักในการเทรดให้สนุกเนี่ย แล้วก็เทรดแบบชิวๆง่ายๆทำกำไรได้ง่ายๆเนี่ยนะครับ ผมมีสอนไว้ในคอร์สอย่างละเอียดที่มีชื่อว่า Hero Level นะครับ อ่า ก็คือเทรดสั้นทำกำไรแบบง่ายๆชิวๆนะครับ ซึ่งแต่ละระบบนะครับออกแบบมาให้สามารถทำกำไรได้ง่ายๆ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเฝ้ากราฟมากดูกราฟมาก เป็นระบบที่ pending order buy limit sell limit buy stop sell stop ไว้อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่จำเป็น ที่จะต้องเฝ้ากราฟ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดใช่ไหมว่าการเล่น Forex เนี่ยจริงๆเอ้ยมันจะต้องเฝ้ากราฟดูกราฟทั้งวันทั้งคืนอะไรแบบนี้จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถ set up กลยุทธ์ให้แบบว่าไม่ต้องเฝ้าได้ แล้วการเทรดมันจะสนุกมากขึ้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมแนะนำเลยในคอร์สของ Hero Level นะครับ ลองไปศึกษารายละเอียดกันดู ไม่ต้องกลัวด้วยว่ามันจะเรียนยาก เพราะว่าในคอร์สนี้นะครับ เป็นคอร์สที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ ที่เรียนแล้วเอากลับไปทำเงินได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ